สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายบนล่างในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ที่แอดมินลงไว้ให้ในช่องนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขเด่นที่ได้มีเลขไหนบ้างที่น่าสนใจนะคะสำหรับเลขเด่นนะคะ ตัวเด่นและตัวรองทั้งบนล่างนะคะ แอดมินวางเลขเด่นไว้ให้ที่เลขหนึ่งและเลขเก้านะคะ เลขเด่นหนึ่งและรองเก้าค่ะ จับสามตัวนะคะ ก็มี สี่หนึ่งหนึ่ง สี่สองหนึ่ง หนึ่งสองหก สี่เจ็ดหนึ่ง และเก้าสองเจ็ดค่ะ ถ้าเลขพวกนี้ไม่ตรงใจเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองมาดูที่สองตัวนะคะ สองตัวก็จะวางไว้ให้สิบสองคู่ชุดนะคะจะมี สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง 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 สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก และ ศูนย์ ห้า ค่ะ มาดูในส่วนของเลขสิบอันดับนะคะ สิบอันดับเลขดังในงวดนี้ค่ะ อันดับหนึ่งคือ หนึ่ง หนึ่ง รองลงมาคือ สี่ หก นะคะ แล้วก็มี สอง ห้า แปด เก้า สอง สาม สอง เก้า สอง สอง เก้า ห้า ห้า แปด สอง แปด ค่ะ เลขดังสิบอันดับนี้นะคะ ก็อาจจะหายากหน่อยนะคะสำหรับงวดนี้ แต่ถ้าเกิดใครชอบกันไว้นะคะสำหรับเลขดังก็ลองกันไว้เลยค่ะสิบอันดับนะคะ เพื่อนจดหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะสำหรับสิบอันดับเลขดัง แล้วเลขดังที่มันตรงกับของเรานะคะ ตัวแรกนะคะ ก็มีเลขหนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่งก็จะมาจากสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเลขเครื่องบินพระที่นั่งนะคะ งวดที่แล้วออก ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ เป็นเลขทะเบียนรถยนต์พระที่นั่ง งวดนี้มันก็มาดังที่สี่หนึ่งหนึ่งนะคะ เครื่องบินพระที่นั่ง หรือถ้ามันไม่ออก สี่หนึ่งหนึ่ง ตรง เราก็ตัดเล่นหนึ่งหนึ่งไว้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เลขตัวต่อไปที่ชนกับของเรานะคะก็คือเลขสองสามค่ะ ก็ฝากเพื่อนไว้พิจารณานะคะสำหรับสองสาม เก้าห้าค่ะ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดอันนี้จะแอดมินจะเน้นล่างนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนไว้พิจารณาเนาะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครดูคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ